บรรยากาศที่ฤดูกาล ทองผาภูมิกาญจนบุรีครับเป็นรีสอร์ทที่มีความสงบแต่วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปล่าตอบอนไซกันครับ บริเวณพื้นที่ของโรงแรมก็จะมีหลายพื้นที่ครับที่ชาวบ้านเขามีการถากถางแล้วก็จะเหลือตอพวกนี้อยู่ครับซึ่งต้นนี้คาดเดานะครับคาดเดาว่าน่าจะเป็นต้นที่มีดอกแต่ถ้าเพื่อนๆนะทราบว่าเป็นใบของต้นอะไรก็ทักกันได้นะครับเพราะผมก็ไม่ทราบนะแต่เห็นว่าเขามียางอยู่นะครับมียางอยู่บริเวณด้านข้างแล้วก็ใบค่อนข้างสดน่าจะชำติดนะครับ เราก็ทำการนำ ครีมตัดกิ่งครับกรรไกรตัดกิ่งแบบนี้ตัดขึ้นมาเลยครับกรรไกรนี้แค่มีกรรไกรตัวนี้อันเดียวนะก็สามารถที่จะไปล่าบอนไซจิ๋วได้แล้วนะครับเพื่อนๆก็แนะนำนะสามารถที่จะใช้งานได้ดีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ให้ทั้งหมดเลยนะครับอุปกรณ์แล้วก็สารเคมีที่ผมพูดในครั้งนี้หลังจากที่เราขุดตอได้แล้วเนี่ยเราต้องใส่ถุงพลาสติกไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะลดการคายน้ำของเขามัดให้แน่นนะวิวบรรยากาศนี่อันนี้หาดลับครับหาดลับของรีสอร์ทนะครับก็แนะนำเลยนะครับถ้าใครอยากมีความสงบ มาตรงนี้รับรองว่า หาดส่วนตัวแน่นอนนะครับเพื่อนๆก็หลังจากที่ล่าตอมาแล้วนะก็อยู่ที่หน้าห้องครับบรรยากาศชิลๆทำไม้มีความสุขมากครับใช้พวกน้ำยาเร่งรากเหมือนเดิมเลยนะครับ น้ำยาตัวนี้ก็เดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้นะทำการแช่ไว้ครับสักประมาณ 1-2 ชั่วโมงแช่ไปเลยครับแล้วก็นั่งชมบรรยากาศไปหลังจากแช่หรือในระหว่างแช่เนี่ยเราก็เตรียมขุยมะพร้าวที่แช่น้ำไว้มาแล้ว1คืนนะครับแล้วก็ผมบิดน้ำไว้แล้วก็ใส่ถุงมานะบิดให้หมาดๆเลยนะครับอย่าให้ มีความแฉะเพราะว่าถ้าแฉะแล้วเนี่ยก็จะชำติดยากครับให้เขาแค่พอชื้นครับตัดแต่งให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับแล้วก็ริดใบออกให้เยอะเลยนะครับด้วยกรรไกรตัดใบตัดกิ่งแบบนี้นะครับริดใบออกไปนะครับริดก้านที่เราไม่ต้องการออกเดี๋ยวผมจะเลี้ยงใหม่เลยนะครับถ้าเขามียอดออกมาเพราะว่าใบเขาก็ค่อนข้างสวยพอสมควรเลยแล้วก็ใช้พวกยาทาแผลบอนไซนะครับที่มีคุณภาพ เหนียวหนึบนะฮะแล้วก็แห้งเร็วนะครับเพื่อที่จะรักษาแผลเขาไม่ให้เขาคายน้ำออกเยอะนะวางเขาไปในขวดแบบนี้ครับแล้วก็คลุมด้วยนะครับฝานะครับขวดน้ำดื่มครับเพื่อที่จะลดการคายน้ำของเขาเพราะว่าฝาขวดพวกนี้ก็จะช่วยให้การคลายความดันหลังจากที่เขาออกใบดีแล้วเนี่ยค่อยๆคลายออกเนี่ยก็จะทำได้ง่ายครับเพื่อนๆเพราะว่าเราไม่ควรที่จะยกเขาออกทันทีเวลาเราปิด ความดันเขาไว้นะครับเราควรจะค่อยๆคลายเขาหรือจะใช้พวกฝานะครับที่เป็นฝา ตัวแก้วนะครับกาแฟที่เรากินไว้หรือจะใช้ถุงพลาสติกแบบนี้ก็ได้นะครับนี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆที่เราใช้กันนะครับฝากไว้ด้วยนะครับคนบ้าพาบอนไซเที่ยวครับ